Hello มี Hello มีใครเกิดวันนี้บ้างคะ โอ้เยอะแยะเลย วันนี้เราจะมาอวยพรวันเกิดนะคะ เพลงวันเกิดของเราจะเป็นเพลงวันเกิดของภาคอีสาน ซึ่งเราตัดมาจาก พรวันเกิดสี่ภาคนะคะ
ครูจะร้องเลยฟังซะก่อนนะคะ มือนี้เป็นมือเกิด มีสุขเถิดทั้งใจกาย คิดอย่างให้สมหมาย อายุมั่นขวัญยืนนาน
พอจะได้ไหมคะ
มือนี้
โอเค
เป็นมือเกิด มีสุขเถิดทั้งใจกาย คิดอย่างให้สมหมาย อายุมั่นขวัญยืนนาน
ยิ้มด้วยนะคะ คนที่รับพรจะได้มีความสุขค่ะ
สำหรับเพลงนี้นะคะเป็นเพลงอีสาน โน้ตที่เราใช้บรรเลงนี่นะคะบรรเลงอังกะลุงนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 5 ตัวด้วยกันนะคะ ก็มีโด
โด
เร มี ซอน
เยี่ยม
ลา จะร้องเพลง 2 รอบแล้วก็
เล่นโน้ต
เล่นดนตรีอีก 2 เที่ยวนะคะ มือนี้เป็นมือเกิด มีสุขเถิดทั้งใจกาย คิดอย่าง
คลายเครียด
ให้สมหมาย อายุมั่นขวัญยืนนาน มือนี้เป็นมือเกิด มีสุขเถิดทั้งใจกายคิดอย่างให้สมหมาย อายุมั่นขวัญยืนนาน
นักเรียนวัยเก๋าห้องนี้เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ